ไหนพ่อเบิ่งเลขให้แน่
อ๋อพี่สราวุธบอกว่าให้เสื้อพ่อต้นกับ พ่อเอกบ่าวเอก คนละหนึ่งตัว
อีหลาลงมารับแขกพอดีค่ะพี่น้อง
ไอเอก ไอเอก
อ่า
เอกรัตนบุรี พี่สราวุธซื้อเสื้อให้หนึ่งตัวกับพี่ต้น
เจออีหลาพอดีค่ะ
ได้ครับพี่สราวุธ ให้เลือกเอาเลยคนละหนึ่งตัว
โอ้
เดี๋ยวไปพี่
หมู่บ้านหมู่บ้านก็เห็นเพิ่น สวัสดีค่ะ อุ๊ย พี่น้องจะลงเองค่ะ
ไปเปิดเพลงแล้วนะ
โอ้ยูทูบเบอร์ หลายเลยค่ะ อีหลาตื่นเร็วค่ะมื้อนี้รับแขก
จากตกมาเนี่ยมาจากเมืองเลยจากเมืองเลย
หลายเลยค่ะแม่ปอง สวัสดีค่ะ
มือเศร้ามือเศร้ามาอีก ตักบาทบ้านแม่ วันที่2ยังค่อยสิออกจากบ้านเขากลับบ้านกลับ
อ๋อ
ตอนนี้น้ำแข็งลงแล้วจะ
อยู่ในเมืองเลยบอกครับ อำเภอเมืองเลย
อายุอำเภอภูกระดึง หนาวปะค่ะภูกระดึง แต่ใส่เสียกันยาว
มาจากเลย
จากภูกระดึงหนาวหนาวตาย ยักษ์
โอ้ตอนนี้เจอ ป้าตังต่าง เจอป้าตังต่าง ป้าตังสวัสดีค่ะ เป็น FC พ่อสั่งนะคะ มาแต่ยโสค่ะ ตอนแรกว่า ตอนต่างบ้านนะคะว่าจะเอาของพ่อสร้างพอดีเห็นพ่อสร้างว่าเอาแต่ศรีสะเกษก็เลยไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ เสียดายค่ะ
แต่งยากไปตลาด ไปตลาด
วันนี้ดีเพิ่งจะบอกได้ป่ะ
เมืองตั้งแต่
ที่ด่า
มาอีกแล้วเจอประกันชัย
เมื่อเช้าหนูตื่นขึ้นมาหนูติ๊กตั้งเขียนมาหาโอ้ยมันตื่นแต่เด็กแท้ว่ะ
เออ
ชีพการใช่
ประมาณนั้น
ยูทูบเบอร์
มาจากประเทศไหนครับ
ติดงาน
มือนึงต้องเก็บเลยเพราะต้องเอาเงิน มัน
หมู่บ้านนี่เพิ่นก็มาค่ะคนนี้ เป็นดาราช่อง
บรรยากาศดี
ติดถนนจ้ะอยู่ติดกับหนาวัด
มาดู
ลาบก้อยแซ่บ
มันเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ
ลาบก้อยแซ่บที่นี่ล่ะติดกันเลย มายามหลานก็เป็นลูกเคยกับหลาน
ไม่กินพร้อมค่ะพี่น้อง
สองคน โอ้หลานอันนั้นหลาน
คุณเป็นอะไร
นะคะพี่น้องมาตื่นเสือ นี่ล่ะลงมารับแขกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพ่อเอก มารับแขก ไปตรงท้ายเสือ นี่ล่ะมารับแขกจะมองขายเสือค่ะ ของมาฝาก
พี่เต้ยพี่ใต้ไหน
โอ้ FC เพิ่นเอาของมาฝาก
พี่เปาได้ตัวแล้วพี่เปา ยังไม่ครบเดือนเลยครับการ
โอ้ยบอลเสื้อกันหนาวแล้วผมว่าเก้า
พี่พ่อซื้อให้
กดจะไม่ครบ7 วันเลยอ่ะ
ตัวแขนยาว699ครับเหลือ
7 วันเลยครับ
ไหนสองตัวครับแล้ว พี่สลาบนเสือการใส่หรอ พี่เต้ยเสื้อกันหนาวเลยกี่ตัวนะครับ
ไม่กินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องตามนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ